สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับใครมาทาง YouTube ก็จะเจอ Channel นะครับ Prince of Fog Style นะครับ ถ้าใครมาทางเว็บไซต์ก็ยินดีต้อนรับสู่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอฟฟอก ดอท คอม นะครับ ก็ อยากทำอะไรที่ เรามีความสามารถพอจะสอนได้นะครับ วันนี้ก็ อยากจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ Photoshop นะครับ แต่เรียกว่าสอนไม่ได้เรียกว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ จริงๆก็ใช้อยู่แล้วเป็นประจำนะครับ แต่ว่าจะว่าเก่งก็คงไม่ได้ครับ ดูจากโลโก้ได้ครับ <laughs> โลโก้มันก็ไปตามที่มันควรจะเป็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่า ก็ออกแบบมาไว้ก่อนนะครับ อนาคตอาจจะสวยกว่านี้นะครับ อยู่ที่อยากจะทำหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เอาเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็มาเรียนรู้จากโปรแกรม Photoshop กันก่อน โปรแกรม Photoshop นะครับ เกิด มาหลาย ชั่วอายุคนแล้วนะครับ ใช้ตั้งแต่ Photoshop ใน Windows นะครับ Windows เก้าแปด Windows สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เก่ามาก Windows สามจุดหนึ่งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด เริ่มมีแล้ว ก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ วันนี้ที่จะมาแนะนำการใช้ก็เป็น Photoshop เวอร์ชัน ห้าจุดห้า นะครับ ซี เอส ห้าจุดห้า นะครับ ก็ มันไม่ได้บอกนะว่าเป็น ห้าจุดห้า นะครับ เป็นเขียนว่า Adobe Photoshop ซี เอส ไฟว์ Extended Version สิบสองจุดหนึ่ง เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ก็ อยากรู้อะไรก็หาอ่านกันต่อนะครับ ซึ่ง ไม่ได้มาพูดขาย Photoshop นะ แต่ใครอยากใช้ก็ไปซื้อเอานะครับ ก็ Photoshop นะครับ ปกติแล้วโปรแกรมสำหรับการแต่งภาพนะครับ การวาดภาพ ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวาดแบบเหมือนกับเราวาดรูปลงโดยใช้สีน้ำมันหรือว่าสีน้ำนะครับ ก็มาเริ่มต้นเรียนเลยดีกว่าครับ นอกเรื่องไปเยอะนะครับ อันนี้เป็นในเครื่อง Mac นะครับ ก็จริงๆก็ไม่แตกต่างกันมากครับ ตอนนี้ก็ Preference นะครับในการ ติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Interface หรือว่าข้อมูลพื้นฐาน เกี่ยวกับการใช้ Photoshop ทั้งหลายนะครับ อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ก็ คงไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันมากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ คนร้อยละ เจ็ดแปดสิบ นะครับ ก็จะใช้โดยที่ไม่ได้เคยเซตอะไรมันเลยนะครับ ก็เป็นว่าแค่แค่พอรู้นะ วันหลังจะมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับตรงนี้จะมาบอกนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องไฟล์นะครับ Menu นะครับวันนี้เออจะเริ่มต้นจากการอธิบาย Menu นะครับ ไม่ได้บอกนะอยู่อธิบายเลยนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ เรื่องไฟล์นะครับ ไฟล์ Menu ไฟล์นะครับ ไม่ใช่ไฟล์ที่เป็นคำว่านะครับตัวนี้เป็นไฟล์ที่การหมายถึงว่าข้อมูลแฟ้มข้อมูลนะครับ ก็จะมี Menu นะครับ พื้นฐานอย่างที่เราเห็นนะจริงๆก็เหมือนโปรแกรมทั่วไปนะไม่ได้อธิบายเยอะนะครับ เปิดปิด โหลด Open ไฟล์ที่เคยเปิดแล้ว Save นะครับ Save ธรรมดา Save As แล้วก็ Save สำหรับเว็บไซต์ Import Export จากวิดีโอบ้าง จาก Illustrator บ้างนะครับ พวกเกี่ยวกับการความทรงจำนะ batch นะครับ batch นะครับที่เราเคยใช้กันก็ใครเคยใช้จะรู้นะว่าเป็นการเก็บการทำงานแบบสำเร็จรูปนะไปเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งแล้วสามารถโยนไฟล์ แล้วให้มันทำงานอย่างนั้นได้นะครับ Script Automate นะครับ เป็นต้นเกี่ยวกับการพิมพ์นะครับ Menu ที่สองนะครับ Edit นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย undo นะครับ undo กับ redo นะครับ ซึ่งปกติเราใช้ Ctrl Z นะครับ หรือถ้าใช้ในเครื่อง Mac ก็จะเป็น Command Z นะครับ ซึ่งที่เราเห็นนี่ก็มี step back step forward อันนี้มันจะไปอยู่ใน history นะมันสามารถดูได้จาก history แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าทำผิดก็ undo นะครับ undo หนึ่งครั้งไม่พอก็ undo นะครับ บวกไป command shift Z นะครับ ก็จะใช้อีกถ้าเกิดไม่พอก็กดไปเรื่อยๆนะครับจนมาสุดนะครับ สุดที่สุดก็คือจะกลายเป็นรูปรูปเริ่มต้นนะครับเป็นอันนี้ใช้บ่อยมากนะครับ Ctrl Z นะครับอ่าแล้วก็ใช้ไปนะครับ Ctrl Z Ctrl Shift Z ก็กลับไปกลับมานะครับแล้วแต่เราใช้ cut นะครับเพจนะครับ รูปภาพนะ merge อะไรก็ว่าไป Copy merge คืออะไรครับ Copy merge คือภาพมันมีหลาย layer ใช่ไหมครับเช่นที่เห็นนะครับ มีหลาย layer อย่างนี้นะครับ สามารถก๊อปภาพที่มันมีกี่ layer ก็ตามนะที่อยู่ในภาพตรงนี้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งไฟล์ได้นะครับ เป็นหนึ่งอะไรนะ object ที่จะไปวางในงานอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปก๊อปทีละ layer นะครับ นี่คือตัว Copy merge นะครับก็จะไม่เหมือนโปรแกรมอื่นนะครับโปรแกรม Copy merge ออกเสียงก็ไม่ค่อยถูกนะครับ ภาษาอังกฤษก็แข็งแรงเป็นบางคำนะครับ ก็ที่เหลือก็ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขนะ Free Transform ขยายขดขนาดนะครับ Define Pattern นะครับ สร้าง Pattern สร้าง brush หัว brush ใหม่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไปหาอ่านนะครับ มีคู่มือเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็แค่แนะนำพื้นๆนะครับ Image นะครับ มีโหมดนะครับ ก็จะเป็น Bitmap นะครับ Grayscale ก็คือเป็นสีเทาขาวดำอะไรอย่างเงี้ยครับ Index Color ก็เราก็ระบุ Color ได้นะครับ อาร์ จี บี สี อาร์ จี บี นี่คือเป็นสีแสงนะครับ ก็คือมีความเข้มข้นสูงสุดคือสีขาว ก็ผสมกันระหว่าง R ก็ red นะครับ Green Blue นะครับ เขียวน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสีที่เราใช้เป็นปกติในหน้าจอในเว็บไซต์ ในสื่อมัลติมีเดีย ในสิ่งพิมพ์ไม่ใช้พวกนี้นะ สิ่งพิมพ์จะเป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ก็เป็น Cyan Magenta Yellow แล้วก็สี K นี่ก็คือเป็นสีดำนะครับ ก็ก็เฉลี่ยกันไปครับ อยากใช้สิ่งพิมพ์ทำพวกสิ่งพิมพ์ทั้งหลายก็ใช้ ซี เอ็ม วาย เค อยากทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เว็บไซต์ก็ อาร์ จี บี นะครับ ส่วน Lab Color ก็เราก็เลือกได้นะครับ เป็นพวกการทำงานเกี่ยวกับสีโดยตรงนะครับ ก็เลือกเป็นโหมดต่างๆได้ ซึ่งเรานิยมทำแค่ สองอันนี้นะครับ อาร์ จี บี กับ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ใครจะใช้อย่างอื่นก็ ก็ก็ไปหาดูนะครับ ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่คอมพิวเตอร์เราใช้เนี่ยใช้ แปด บิตนะครับ คนที่ใช้ สิบหก บิต ถึง สามสิบสอง บิตเสียบสีภาพนะครับ ก็แสดงว่าเป็นพวกงาน สิ่งพิมพ์ระดับละเอียดนะครับ ซึ่งถ้าเราทำงานทั่วไปเนี่ย แปด บิตก็เหลือกินเหลือใช้นะครับก็จะใช้ สิบหก บิตก็ลองนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้พวก สิบหก บิตหรือ สามสิบสอง บิต ฟังก์ชันบางอย่างจะใช้งานไม่ได้ครับมันจะถูกยกเลิกเพราะว่ามันละเอียดเกินไปทำให้การคำนวณหรือว่าการทำงานเนี่ยช้านะครับ ก็เลยยกเลิก adjust นะครับ ก็ ก็มีการติดตั้งจาก brightness นะครับ ความสว่าง contrast ความคมชัด level นะครับ ก็คือเหมือนการปรับโทนต่างๆของสีในภาพนะครับ ขาวดำอะไรเงี้ยครับ ให้โทนเข้มชัดขึ้น ให้โทนสว่างชัดขึ้นอะไรเงี้ยครับ curve ก็จะเป็นลักษณะของกราฟที่เราไว้ปรับได้นะครับ ทั้งโทนขาวโทนดำเหมือนกัน ก็เน้นพวกนี้เรื่องเรื่องการปรับโทนสีนะครับ นะ hue นะครับ ก็ปรับสี saturation นะครับ ความละเอียดของภาพนะครับ color balance เป็นต้นนะครับพวกนี้ปรับภาพเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากใช้ก็ใช้นะครับ มีวิธีการใช้มากมายนะครับ ก็จะได้ไปอยู่ในหัวข้อที่เราสอนกันลำดับต่อไปนะครับเกี่ยวกับการปรับภาพนะครับ ส่วน Auto Tone แล้วก็ Contrast Auto Color นะครับ ก็มีกับการปรับ ภาพเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบ auto นะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ก็แค่นี้ก็พอนะครับ ถ้าใครอยากเรียนชั้นสูงก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ Image Size Canvas Size Image Rotation นะครับ ก็ ปรับภาพนะครับ นี่คือถ้าปรับตัว Image Size เนี่ย ภาพจะถูกบี้หรือถูกขยายนะครับ ส่วน Canvas Size ก็จะปรับพื้นที่นะครับ ไม่ได้ปรับภาพ ภาพก็จะเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีช่องว่างมากขึ้นนะครับ ลองเปิดดูสักหน่อย นะครับ จะมีให้เลือกให้เริ่มจากซ้าย จากขวา จากกลาง ขนาดใหญ่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ออฟเซ็ตเอาได้ครับ แล้วก็ Image Rotate ก็หมุนนะครับ หมุน หมุนตามเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา กับภาพ flip ภาพกับภาพซ้ายไปขวา บนไปล่าง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ trim นะครับ crop ตัดภาพที่ต้องการใช้นะครับ Duplicate นะครับ การทำซ้ำภาพนะครับ Layer นะครับ เนื่องจาก Photoshop ไม่ใช่ Photoshop Photoshop นะครับ ใช้ Layer ในการ ควบคุมภาพทำงานภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อนภาพ การ merge ภาพนะครับ การที่ทำให้ ภาพไปวางบน งานอีกงานหนึ่งได้นะครับ ก็ใช้ layer นะครับ งาน select ก็เป็นเกี่ยวกับการเลือกภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกแบบทรงกลมทรงอะไรต่างๆ ก็มีวิธีการเลือกหลายอย่างนะครับ เลือกตามโทนสีก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะศึกษาในรอบต่อไป layer เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสอนในระดับต่อๆไปนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับ ถ้าพูดตอนนี้ก็จะเข้าใจยากนะครับ เอาเป็นว่าเราค่อยๆเรียนไปนะครับ ส่วนฟิลเตอร์ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ ที่เราจะใช้คลิกแต่งรูปแบบต่างๆ ลงไปในภาพที่เราต้องการนะครับ ซึ่งซึ่งก็แล้วแต่ความภูมิใจ มีของอย่างของที่เคยได้ยินก็ของโคดักของอะไรก็ทำมาเพื่อแก้ไขภาพคนโดยตรงอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่คนที่เราเห็นนี่เป็นมาตรฐานที่เมื่อลง Photoshop แล้วก็จะมีนะครับ Analysis นะครับ ก็คือการข้อมูลของภาพนะครับ เอาไปใช้ในการทำอัลบั้มภาพ หรือว่าคนที่ต้องการข้อมูลละเอียดเกี่ยวกับภาพนั้นนะครับ ก็คือหมายความว่าคนที่เป็นตากล้องนะครับ ที่ต้องการแต่งภาพก็จะใช้ Analysis นะครับ ส่วน สาม ดี ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่งมาไม่นานนะครับ ก็มีในเวอร์ชันตั้งแต่ ซี เอส ขึ้นมานะครับ ก็เอาภาพเราไปเป็นเหมือน material นะครับในการที่จะทำไปเป็นเนื้อของอุปกรณ์ ทรี ดี ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นโคลนนะครับ เป็น curve เป็น cube นะครับ ก็เหล่านี้ก็คงจะต้องสอนในอนาคตนะครับ แต่ว่ารู้ว่า Photoshop ตัวนี้ก็ทำ ทรี ดี ได้นะครับ ในระดับหนึ่ง View นะครับ การมองซูมภาพ การจะเซตมุมมองต่างๆนะครับ ที่ที่ใช้ประจำก็จะมีตรงนี้ครับ snap นะครับ snap เพื่อจะให้ภาพเราสามารถเลือกไปอยู่ที่จุดที่เราต้องการได้ หรือยกเลิกก็ได้นะครับสมมติเราเลื่อนเมาส์ไปแล้วมันล็อกอยู่ตรงนี้เราจะเลื่อนอีกหน่อยนึงเลื่อนไม่ไปก็เอาออกได้นะครับ แล้วก็การซูมต่างๆนะครับ Windows ก็เกี่ยวกับการโชว์ Panel ต่างๆที่เราใช้นะครับ จะปิดจะเปิดเป็น Custom ก็ได้ หรือว่าจะแบบที่มีอยู่แล้วนะครับ เช่นเราต้องการใช้แบบดีไซน์ก็จะมีภาพมีสีที่เราใช้ set layer นะครับ ถ้าแบบอะไรเป็น motion นะครับ motion ก็เป็นพวกภาพเคลื่อนไหวนะครับ เช่น GIF หรืออะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าในหัวข้อนี้ก็คงจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดตัวลึกนะครับ ที่แต่ก็ help นะครับ help me help me นะครับ ช่วยฉันด้วยนะครับ ไม่รู้ไปช่วยทำอะไร เป็นว่า help ก็เป็นการขอความช่วยเหลือนะครับ จากตัวโปรแกรมเอง หรือว่าจากออนไลน์นะครับ หรือขออัปเดตก็ตาม System Info นะครับ วันนี้ก็จะเอาข้อมูลในเครื่องเรามาโชว์นะครับ เครื่องก็ไม่ค่อยแรงนะ ไม่อยากจะเปิดให้ดูนะครับว่าก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในเทปถัดไปนะครับ ว่าจะเริ่มเรียนเริ่มต้นจากการใช้เครื่องมือนะครับจะทำเป็นจริงๆ คงไม่ได้สอน detail มากขนาดปุ่มนี้ทำอะไรนะครับ ก็คงจะทำเป็นเวิร์กช็อปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเวิร์กช็อปแรกนะครับ ของการสอนกันว่าจะเริ่มสอนจากเวิร์กช็อปอะไรนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ